สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับดิฉัน นางสาวกุลณัฐ อิทธรัตน์ เป็นนักกายภาพบำบัดที่งานกายภาพบำบัดศูนย์ส่งเสริมสุขภาพสวนพยอมค่ะ วันนี้จะมาบรรยายเกี่ยวกับการป้องกันการหกล้มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัจจัยเสี่ยงล้ม การให้คำแนะนำแก้ไขเพื่อลดปัจจัยเสี่ยงล้มนะคะ แล้วก็มีการปรับสภาพบ้านสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม การเลือกใส่รองเท้า และท่าออกกำลังกายเพื่อป้องกันการหกล้มค่ะ เดี๋ยวมาเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ภาวะการหกล้มในผู้สูงอายุ เป็นหนึ่งในกลุ่มโรคเฉพาะในผู้สูงอายุหรือ Geriatric Syndrome เกิดขึ้นได้จากหลากหลายสาเหตุร่วมกัน เนื่องจากเกิดความเสื่อมลงตามอายุที่มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเสื่อมของร่างกาย ร่วมกับปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ ที่ไม่เหมาะสม ซึ่งในประเทศไทยปัญหาการหกล้มในผู้สูงอายุถือเป็นปัญหาที่สำคัญมากที่ต้องป้องกันแก้ไขให้เกิดน้อยลงที่สุด เนื่องจากอัตราการตายจากการหกล้มของผู้สูงอายุค่อนข้างมากขึ้นทุก ๆ ปี ดังจะเห็นได้จากสไลด์นี้ที่แสดงร้อยละของสาเหตุการตายจากการบาดเจ็บที่สำคัญของผู้สูงอายุในประเทศไทย พบว่าตายจากการพลัดตกหกล้มมากเป็นอันดับที่สองรองจากอุบัติเหตุทางท้องถนน และเมื่ออายุมากขึ้นก็จะมีอัตราการเสียชีวิตจากการหกล้มที่มากขึ้น ดังแสดงในสไลด์นี้จะเห็นว่า อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี จะมีอัตราการเสียชีวิตที่น้อยกว่า เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี และ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี จะมีอัตราการเสียชีวิตที่น้อยกว่าอายุ แปดสิบ ปีขึ้นไป โดยจากปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แผนภูมิจะสูงขึ้นเรื่อยๆ หมายความว่าผู้สูงอายุมีอัตราการเสียชีวิตจากการหกล้มมากขึ้นเรื่อยๆในแต่ละปี ดังนั้นวันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับปัจจัยที่ทำให้เกิดการพลัดตกหกล้มกันนะคะ จะได้ทราบว่าควรปรับปรุงแก้ไขอย่างไรเพื่อลดปัจจัยเสี่ยงล้มให้ได้มากที่สุดค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ปัจจัยเสี่ยงล้มอันแรกเลยนะคะ ปัจจัยเสี่ยงล้มนะคะ ก็จะมีปัจจัยเสี่ยงล้มภายในและภายนอก ขอพูดปัจจัยเสี่ยงล้มภายในก่อนนะคะ ก็คืออันแรกเลยปัญหาด้านสายตาค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเนาะเรื่องเกี่ยวกับสายตาสั้นยาว ก็คือควรจะไปตรวจเช็คนะคะ แล้วก็ตัดแว่นใหม่นะคะ เพื่อทำให้การมองเห็นชัดเจนยิ่งขึ้น หรือในบางท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการมองชัดตื้นชัดลึกนะคะ ก็วิธีแก้ไขเนาะให้ทำพวกแถบสีสะท้อนแสงนะคะ ให้เห็นในจุดที่เป็นพื้นต่างระดับอะค่ะ ก็คือติดพวกแถบสีเข้าไปเลยตรงบันไดหรือว่าพวกธรณีประตูให้เป็นสีที่ตัดกันค่ะ จะได้มองเห็นชัดเจนยิ่งขึ้น นอกจากนี้ใครที่เป็นต้อเนาะไม่ว่าจะเป็นต้อกระจก ต้อหิน ต้อลมอะไรต่างๆที่ตาก็ต้องไปพบแพทย์เนาะเพื่อทำการรักษาที่ถูกต้องนะคะ จะได้ลดปัจจัยเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องตาออกไปเนาะ อ่าต่อมานะคะเป็นปัญหาด้านการทรงตัว ซึ่งส่วนหนึ่งเกิดจากระบบกระดูกและกล้ามเนื้อที่ไม่แข็งแรง เนื่องจากเมื่ออายุมากขึ้นจะเริ่มมีมวลกล้ามเนื้อมวลกระดูกที่ลดลงค่ะทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง โดยจะเห็นว่าบางคนเนี่ยเดินเดินอยู่อาจจะมีเข่าทรุดเข่าอ่อนได้ค่ะเป็นต้นเนาะดังนั้นเราจะสามารถป้องกันแก้ไขได้ด้วยการออกกำลังกายนะคะ เพิ่มความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อของร่างกายค่ะ ซึ่งในสไลด์ท้ายๆของทางเราเนี่ยจะมีการสอนท่าออกกำลังกายป้องกันการล้ม เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา และการฝึกเดินเพื่อการทรงตัวด้วยค่ะ นอกจากปัญหาด้านการทรงตัวที่เกิดจากระบบกระดูกและกล้ามเนื้อที่ไม่แข็งแรงแล้ว ในบางท่านเนี่ยอาจเกิดจากความเสื่อมของหูชั้นใน ซึ่งจะมีอาการเวียนศีรษะ มึนงง ทรงตัวไม่มั่นคง โดยอันนี้ต้องไปปรึกษาแพทย์เฉพาะทางนะคะ เพื่อการรักษาที่ตรงจุดค่ะ ปัญหาการกั้นปัสสาวะไม่อยู่ ในผู้สูงอายุจะเริ่มมีการปวดปัสสาวะบ่อยค่ะ เนื่องจากว่าไตเริ่มเสื่อมตามอายุที่มากขึ้นทำให้มีการขับน้ำมาก ผู้สูงอายุก็จะเริ่มแบบมีการปวดปัสสาวะบ่อยพอปวดบ่อย แถมด้วยกับการกั้นปัสสาวะไม่อยู่ก็จะทำให้เกิดการเร่งรีบเข้าห้องน้ำใช่ไหมคะ การเร่งรีบเนี่ยถือว่าเป็นสาเหตุหนึ่งเลยที่อาจจะทำให้เกิดการสะดุดแล้วหกล้มได้เนาะอ่ะแล้วในตอนกลางคืนเนี่ยถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุนอนๆอยู่เกิดปวดปัสสาวะขึ้นมาอ่ะแล้วห้องน้ำดันอยู่ไกลมากก็อาจจะเข้าไม่ทันเวลา แล้วก็รีบมากจนสะดุดล้มได้เช่นกัน ดังนั้นสามารถแก้ไขได้ง่ายๆ โดยการให้ผู้สูงอายุเนี่ยใส่แพมเพิร์สหรือเตรียมกระโถนหรือเก้าอี้ขับถ่ายนะคะ ไว้ในห้องนอนค่ะ เพื่อลดปัจจัยเสี่ยงนี้ออกไปค่ะ และภาวะการกั้นปัสสาวะไม่อยู่ อีกสาเหตุหนึ่งเนี่ยก็เกิดจากการหย่อนสมรรถภาพลงของกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน ซึ่งพอมันหย่อนลงมันไม่แข็งแรงก็ทำให้เป็นไงคะ ปัสสาวะเล็ดเนาะกั้นไม่ค่อยอยู่ ดังนั้นเราสามารถเพิ่มความแข็งแรงให้ได้ โดยการทำการบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานด้วยการฝึกขมิบค่ะ ขมิบเข้าไปเลยวันครั้งละ หนึ่งถึงสอง วินาทีรอบละ สิบ ครั้ง ให้ได้วันละ สามถึงสี่ รอบต่อวันหนึ่ง หรือจะมากกว่านี้ก็ได้ เมื่อกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานแข็งแรงก็จะทำให้กั้นปัสสาวะได้ดีขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับปัญหาด้านระบบหัวใจและการไหลเวียนเลือดเนาะ เมื่ออายุมากขึ้นเป็นยังไงคะ โรคประจำตัวถาโถมกันเข้ามามากขึ้นเนาะในบางคนเนาะ เป็นทุกโรค โรคยอดฮิตที่เห็นบ่อยๆก็คือโรคความดันโลหิตสูง ตัวนี้ถ้าเกิดใครเป็นแล้วเป็นไงคะ ก็ต้องได้รับยาลดความดันเนาะ ซึ่งก็จะมีผลคือทำให้ความดันจากที่สูงๆอยู่ต่ำลงได้ อ่า ดังนั้นบางคนจะเห็นเวลาเปลี่ยนท่าทางอย่างรวดเร็ว อย่างเช่นนอนๆหรือนั่งๆอยู่แล้วลุกขึ้นมาพรวดทีเดียวเป็นไงคะ หน้ามืดเนาะ อ่า ได้ เพราะว่าเกิดภาวะความดันตกในท่ายืนนะคะ หรือ postural hypotension อ่า อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างเช่นคนที่เป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจ ลิ้นหัวใจตีบหรือรั่วเนาะ ก็จะทำให้เกิด cardiac output ลดลง ซึ่งก็คือปริมาณเลือดที่ถูกบีบออกจากหัวใจภายในหนึ่งนาทีเนี่ยมันลดลง อ่า ซึ่งทำให้เป็นไงคะ เลือดไปเลี้ยงพวกสมองไม่ทันเนาะ เพราะมันเป็นยังไงคะ อยู่บนบนมันก็ต้องต้านกับแรงโน้มถ่วง พอเลือดมันไปน้อยมันก็ไปไม่ถึง ก็เกิดอาการหน้ามืดเป็นลม แล้วก็อาจจะล้มได้นะคะ อ่า ดังนั้นคนที่เป็นโรคพวกนี้เนี่ยก็ต้องไปพบแพทย์เพื่อการรักษาที่ถูกต้องนะคะ อ่า เมื่อพูดถึงเรื่องโรคกันแล้วเนาะเมื่อกี้ เมื่อไปพบแพทย์ก็ต้องได้รับการรักษา พอได้รับการรักษาเขาก็จะมีจ่ายยา อ่ะ โรคประจำตัวต่างๆเราเนี่ยก็จะมียาเยอะมากนะคะ <laughs> ยาที่เห็นบ่อยๆเนาะ ที่เป็นผลข้างเคียงที่ทำให้เกิดการล้มได้ก็คือ ยาลดความดัน ยาต้านหัวใจเต้นผิดจังหวะ อย่างที่บอกไปก็คือทำให้หัวใจเต้นช้าลงและความดันโลหิตต่ำ อ่ะ หรือว่าพวกยานอนหลับ ยาระงับประสาทนะคะ ก็จะทำให้เกิด เดินเซกระวนกระวายสับสนได้ ซึ่งสำหรับใครที่ทานยานะคะ แล้วพบว่ามีผลข้างเคียงค่อนข้างมากเนาะ ก็ควรจะไปปรึกษาแพทย์นะคะ เพื่อปรับหรือลดขนาดยาลงค่ะ ต่อมานะคะ ปัญหาด้านจิตใจ อย่าคิดว่าไม่สำคัญ เพราะตรงนี้ก็สำคัญมากค่ะ เพราะว่า คนที่มีความวิตกกังวลเนาะ หรือมีความหลงลืมซึมเศร้าเนี่ย จะทำให้เกิดการรับรู้และการตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมที่เป็นอันตรายลดลงค่ะ ทำให้เกิดภาวะเสี่ยงต่อการหกล้มได้สูงนะ อ่ะ แล้วเราจะแก้ไขได้ยังไงก็ง่ายๆเลยก็คือหากิจกรรมทำนะคะ เช่นเดินเล่นออกไปพบปะกับเพื่อน พูดคุยกับเพื่อนออกกำลังกายกับกลุ่มเพื่อนเป็นต้นเนาะ ก็ทำให้จิตใจเราเนี่ยมีความแจ่มใสสดชื่นเบิกบานมากขึ้นค่ะ ก็จะลดปัจจัยเสี่ยงต่อการหกล้มลงได้ อ่า เมื่อกี้พูดถึงปัจจัยเสี่ยงล้มภายในไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูปัจจัยเสี่ยงล้มภายนอกบ้างนะคะ ซึ่งภายนอกเนี่ยก็คือสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรา เป็นสิ่งของ อ่า ถนนหนทาง ทั้งในบ้านและนอกบ้านนะคะ เกี่ยวข้องหมด ซึ่งตัวนี้ อ่า ทางเมย์เนี่ยจะพูด พร้อมไปกับการปรับสภาพบ้านเลยนะคะ โอเค อันดับแรกมาดูกันก่อนที่ประตู ประตูที่เหมาะสมในบ้านที่มีผู้สูงอายุเนาะ ควรจะเป็นแบบบานเลื่อนหรือบานเปิดนะคะ ไม่ควรมีประตูแบบโชคอัพ เพราะอะไร เพราะว่าประตูแบบมีโชคอัพเป็นยังไงคะ มันจะต้องแบบเวลาเราเปิดมันจะดึงปิดกลับเองใช่ไหม ดังนั้นแรงต้านมันจะเยอะ เวลาเราเปิดประตูออกมาเนี่ย กว่าจะออกแรงเปิดได้ ผู้สูงอายุเป็นไงคะ บางคนต้องกระชากเนาะ อาจจะทำให้เกิดการเซล้มได้นั่นเอง ดังนั้นบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุก็ ไม่ควรมีโชคอัพประตูนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อมามาที่มือจับประตู มือจับประตูที่เหมาะสมควรจะเป็นแบบดึงหรือแบบก้านโยก ไม่ควรเป็นแบบลูกบิด เพราะมวลกล้ามเนื้อของผู้สูงอายุเป็นไงคะ น้อยอยู่แล้ว การบิดหมุนลูกบิดจะทำให้เปิดประตูยากขึ้นนะคะ ดังนั้นจึงควรเปลี่ยนเป็นแบบ มือจับประตู พวกแบบยังไงนะคะ แบบดึงหรือแบบก้านโยกนั่นเอง อ่ะ ค่ะ อีกเรื่องที่สำคัญเลยก็คือพื้นต่างระดับและก็ธรณีประตู บ้านไหนที่มีผู้สูงอายุอาศัยอยู่ควรจะหลีกเลี่ยงไม่สร้างพวกพื้นต่างระดับหรือธรณีประตูเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าอาจจะทำให้ผู้สูงอายุสะดุดล้มได้ง่ายๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดบ้านไหนจำเป็นที่จะต้องมีจริงๆ ก็ควรจะทำแถบสีสะท้อนแสงติดป้องกันไว้หรือว่าทาสีที่ตัดกันนะคะ เพื่อจะได้เห็นว่าตรงนี้เป็นพื้นต่างระดับ และควรทำความสูงไม่เกิน สิบถึงสิบห้า เซนติเมตรค่ะ ถ้าสูงกว่านี้ผู้สูงอายุบางคนยกขาไม่ข้ามนะคะ อาจจะทำให้สะดุดล้มได้ ดังนั้นจึงไม่ควรทำสูงเกินไปนั่นเอง ความสะอาดของบ้านก็สำคัญนะคะ บ้านรกๆเป็นไงคะ เดินเดินไปสะดุดนั่นสะดุดนี่ล้มโครมขึ้นมาเนาะ ดังนั้นต้องจัดเก็บสิ่งของให้สะอาดแล้วก็เป็นระเบียบนะคะ สำหรับพรมผ้าปูรองพื้นต่างๆ ผ้าเช็ดเท้า ควรจะใส่แผ่นกันลื่นไว้ข้างใต้ หรือติดเทปกาวยึดตรึงกับพื้นให้แน่นหนา เพื่อที่เวลาเหยียบไปจะได้ไม่ลื่นค่ะ นอกจากนี้สายไฟควรจะเดินสายให้เรียบไปกับผนัง ไม่ใช่วางเกะกะระยงระยางไปตามทางเดิน เพราะอาจจะทำให้สะดุดล้มได้ ค่ะ สำหรับไฟและแสงสว่างก็ควรจะสว่างเพียงพอทั้งในและนอกบ้าน ไม่ควรสว่างมากเกินไปเพราะอาจจะทำให้ตาพร่ามัว แล้วก็ไม่ควรมืดเกินไปเพราะจะทำให้มองไม่เห็นและสะดุดสิ่งของได้ อ่า นอกจากนี้ตรงบันไดก็ควรจะมีไฟที่สว่างเพียงพอเพื่อการมองเห็นชั้นบันไดที่ชัดเจนนะคะ สำหรับการวางสิ่งของควรจะวางสิ่งของที่ใช้บ่อยไว้ในชั้นที่หยิบจับง่ายระดับเอวค่ะ อ่ะ ต่อมาเรื่องห้องน้ำก็ควรจะมีพวกราวจับในห้องน้ำผ้ายางกันลื่นนะคะ ค่ะ ภาพนี้นะคะก็จะเป็นราวจับในห้องน้ำเนาะ ก็จะมีตรงโถชักโครกตรงฝักบัวแล้วเราก็สามารถติดตั้งตรงรอบผนังห้องน้ำได้เหมือนกันนะคะ ค่ะ สำหรับภาพด้านขวาเนี่ยก็คือสำหรับคนที่ไม่สะดวกที่จะติดตั้งล็อกไว้กับผนัง สามารถซื้อแบบเคลื่อนที่มาใช้ได้ แล้วก็มาประกอบไว้สำหรับตอนที่ผู้สูงอายุจะเข้าห้องน้ำ พอผู้สูงอายุไม่เข้าห้องน้ำก็สามารถเอาออกได้ห้องน้ำก็จะดูโล่งขึ้น อ่ะ สำหรับคนที่สะดวกแบบไหนก็เลือกได้เลยว่าต้องการติดตั้งแบบไหนหรืออยากซื้อแบบเคลื่อนที่ค่ะ อ่ะ สำหรับเรื่องโถสุขภัณฑ์เนาะในห้องน้ำไม่ควรเป็นแบบส้วมซึมนะคะ เพราะผู้สูงอายุบางท่านอาจจะมีปวดเข่าปวดข้อ การนั่งยองๆลงไปเนี่ยจะทำให้ปวดมากขึ้นและลุกยากค่ะ ดังนั้นควรจะเป็นโถชักโครกแบบด้านขวานะคะ เพราะจะทำให้ลุกง่าย นั่งสบายและก็สะดวก ปลอดภัยต่อข้อเข่าด้วยค่ะ ค่ะ สำหรับอ่างล้างหน้าในห้องน้ำเนาะ ควรจะเป็นแบบขอบมนนะคะ ไม่ควรเป็นแบบขอบเหลี่ยม เพราะเป็นขอบเหลี่ยมเป็นไงคะ ถ้าเกิดอยู่ๆล้มขึ้นมาแล้วหัวดันไปกระแทกกับไอ้ตรงขอบเหลี่ยมพอดี ก็จะทำให้ได้รับบาดเจ็บค่อนข้างเยอะเนาะ แบบขอบมนอาจจะได้รับบาดเจ็บแหละ แต่ว่าน้อยกว่า อ่า ดังนั้นตัวขอบมนจะปลอดภัยกว่านะคะ ส่วนก๊อกน้ำควรจะเป็นแบบปัดเปิดน้ำ ไม่ควรเป็นแบบลูกบิดหมุนค่ะ
สำหรับการอาบน้ำนะคะ ควรจะใช้ฝักบัวอาบน้ำ และควรมีเก้าอี้นั่งอาบน้ำ ซึ่งเก้าอี้นั่งอาบน้ำเนี่ยควรจะมีพนักพิงที่หลังแล้วก็พนักแขนเอาไว้ยันตัวตอนจะลุกขึ้นหลังจากอาบน้ำเสร็จนะคะ แล้วก็ตัวขวดสบู่หรือว่าขวดแชมพูควรจะเป็นแบบกดปั๊มค่ะ เพื่อง่ายต่อการใช้งานเนาะ อ่ะต่อมานะคะ เรามาดูภายนอกบ้านกันบ้างเนาะ ภายนอกบ้านเนี่ยพื้นถนนพื้นทางเดินเนี่ยต้องเรียบนะคะ แล้วก็สะอาดไม่มีสิ่งกีดขวางพวกหินพวกเศษไม้กิ่งไม้อะไรให้เกะกะ ถ้าเกิดมีก็ต้องเก็บกวาดให้เรียบร้อย หรือในบางบ้านที่เป็นแผ่นกระเบื้อง ถ้าเกิดแผ่นกระเบื้องมันแตกหรือว่ามันกระเดิดขึ้นมาก็ต้องซ่อมแซมให้เรียบร้อยนะคะ อีกเรื่องที่สำคัญนะคะ ก็คือการเลือกรองเท้าที่เหมาะสมเพื่อลดภาวะเสี่ยงต่อการหกล้มนั่นเอง ซึ่งรองเท้าที่เหมาะสมก็จะเป็นรองเท้าแบบหุ้มส้น รองเท้าผ้าใบเป็นต้น รองเท้าผ้าใบเนี่ยก็ควรจะมีส่วนหุ้มส้นเท้ามาถึงข้อเท้าเพื่อให้ข้อเท้าเรามั่นคงนะคะ เวลาเดิน ส้นควรจะเป็นแบบส้นเตี้ยแล้วก็ขอบมน พื้นรองเท้าต้องมีดอกยาง แล้วก็ ด้านหน้าเนี่ยให้เป็นเชิดเล็กน้อยเพื่อป้องกันสะดุด รองเท้าต้องเป็นแบบปรับขนาดได้นะคะ มีเชือกรองเท้า สำหรับใครที่ใส่แบบรองเท้าแตะไม่แนะนำนะคะ เพราะจะทำให้สะดุดล้มได้ง่าย เพราะอะไรเมื่อสูงอายุมากขึ้นเนาะ กล้ามมวลกล้ามเนื้ออย่างที่บอกไปแล้วว่ามันน้อยลงอยู่แล้ว บางครั้งเวลาเดินเดินไปเป็นไงคะ บางคนจะมีแบบรองเท้าเหมือนจะหลุดออกจากเท้าไหม มี อ่า เพราะอะไร กล้ามเนื้อค่ะ มันล้า เวลาเราเดินเดินไป ถ้าเป็นรองเท้าแตะ กล้ามเนื้ออุ้งเท้าเนี่ยต้องจิกกับรองเท้าตลอดเวลา ของผู้สูงอายุล้าง่ายก็จะเริ่มจิกไม่อยู่ รองเท้าก็จะหลุดออกจากเท้านั่นเอง ก็ทำให้เกิดการลื่นและสะดุดล้มได้ ดังนั้นย้ำอีกทีหนึ่ง รองเท้าที่เหมาะสมเพื่อลดภาวะเสี่ยงล้มคือรองเท้าแบบหุ้มส้นที่มีสายรัด แล้วก็รองเท้าแบบผ้าใบ นะคะ ส่วนรองเท้าแตะคือรองเท้าที่ไม่เหมาะสมค่ะ อ่าเมื่อกี้เราก็ได้พูดเรื่องปัจจัยเสี่ยงล้มแล้วก็วิธีการแก้ไขไปกันจบแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าออกกำลังกายเพื่อป้องกันการหกล้มเนี่ย มีท่าไหนบ้าง ซึ่งการออกกำลังกายที่จะให้ควรจะทำอย่างน้อย สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์ต่อเนื่องเป็นเวลา หก สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ลุกขึ้นยืนทำตามหนูเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ สำหรับท่าที่หนึ่งนะคะ เป็นท่ายืนบิดลำตัวไปด้านซ้ายและด้านขวา ซึ่งท่านี้ใครที่มีภาวะกระดูกพรุนห้ามทำค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ ยืนตัวตรงค่ะ เอามือทั้งสองข้างเท้าสะเอว จากนั้นกางขาออกให้เท้าทั้งสองข้างวางห่างกันเท่าช่วงความกว้างของหัวไหล่ทั้งสองข้างค่ะ พอได้ท่าเริ่มต้นแล้ว จากนั้นค่อยๆบิดลำตัวช่วงบนไปด้านขวา แล้วค่อยบิดไปทางด้านซ้ายให้ได้มากที่สุดค่ะ เท่าที่ทำได้ โดยที่ไม่บิดสะโพก ทำซ้ำแต่ละด้าน ห้า ครั้ง ทำทั้งหมด หนึ่ง เซตค่ะ ท่าที่สอง กระดกปลายเท้าขึ้นลง วิธีทำท่านี้ให้คุณพ่อคุณแม่นั่งเก้าอี้ค่ะ จากนั้นเหยียดขาขึ้นข้างหนึ่ง กระดกปลายเท้าขึ้นลง นับหนึ่ง ทำซ้ำทั้งหมดข้างละสิบครั้งค่ะ เมื่อครบข้างใดข้างหนึ่งให้ทำสลับข้างกัน ทำทั้งหมดสามเซต ท่าที่สาม นั่งเหยียดขาตรง วิธีทำท่านี้ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ นั่งบนเก้าอี้ จากนั้นเหยียดเข่าตรงทีละข้าง โดยเริ่มจากขาซ้ายก่อน เกร็งค้างไว้ ห้า วินาทีหรือนับ หนึ่งถึงห้า จากนั้นผ่อนขาลง ทำซ้ำกัน สิบ ครั้งค่ะ แล้วค่อยสลับข้างเป็นข้างขวา ทำทั้งหมด สาม เซต ท่าที่สี่ ยืนงอเข่าไปทางด้านหลัง ท่านี้ให้คุณพ่อคุณแม่ยืนตัวตรงนะคะ เอามือจับโต๊ะหรือเก้าอี้ที่มั่นคงเพื่อพยุงตัว จากนั้นงอปลายขาให้เข่างอประมาณ เก้าสิบ องศาเข้าค่ะ ตามวิดีโอเลย ยกค้างไว้ ห้า วินาทีหรือนับ หนึ่งถึงห้า จากนั้นจึงผ่อนขาลงแล้วทำสลับข้างค่ะ โดยทำซ้ำขาข้างเดิมก่อนข้างละ สิบ ครั้ง แล้วค่อยสลับข้างนะคะ ทำทั้งหมด สาม เซตค่ะ ท่าที่ห้า ย่ำเท้าสูง ท่านี้ให้คุณพ่อคุณแม่ยืนตัวตรงมือจับเก้าอี้หรือโต๊ะที่มั่นคงดังเดิม จากนั้น ยกเข่าขึ้นสูงนะคะ ถึงกึ่งกลางต้นขาค่ะ ยกสูงย่ำขวาซ้าย ขวาซ้าย ต่อเนื่องไปจนครบ สามสิบ ครั้ง โดยขวาซ้ายนับหนึ่งนะคะ ทำทั้งหมด สาม เซตค่ะ
ท่าที่หก เหยียดสะโพกไปทางด้านหลัง ท่านี้ให้คุณพ่อคุณแม่ยืนตัวตรงมือจับโต๊ะหรือเก้าอี้ที่มั่นคง จากนั้นเหยียดขาไปทางด้านหลังค่ะ โดยที่เข่าเหยียดตรงนะคะ ยกค้างไว้ ห้า วินาทีหรือนับ หนึ่งถึงห้า จากนั้นกลับสู่ท่ายืนตรง ทำซ้ำขาข้างละ สิบ ครั้งค่ะ แล้วค่อยสลับข้าง ทั้งหมด สาม เซต ท่าที่เจ็ด ท่ากางขา ท่านี้ให้คุณพ่อคุณแม่ยืนตัวตรง มือจับโต๊ะหรือเก้าอี้ จากนั้นกางขาข้างหนึ่งออกทางด้านข้างค่ะ กางค้างไว้ ห้า วินาที แล้วกลับสู่ท่ายืนตรง ทำซ้ำขาแต่ละข้าง สิบ ครั้งค่ะ ทำทั้งหมด สาม เซต ท่าที่แปด ท่าเขย่งเปิดส้นเท้า ท่านี้ให้เอามือจับโต๊ะหรือเก้าอี้ที่มั่นคง จากนั้นค่อยๆเขย่งปลายเท้าขึ้นช้าๆ ให้ส้นเท้าเปิดลอยขึ้นจากพื้น นับค้างไว้ ห้า วินาที จากนั้นค่อยๆผ่อนขาลงดังเดิม ทำซ้ำทั้งหมด สิบ ครั้ง สาม เซตค่ะ ท่าที่เก้า ยืนเปิดปลายเท้า ให้เอามือจับโต๊ะหรือเก้าอี้นะคะ จากนั้นค่อยๆกระดกปลายเท้าขึ้นช้าๆ ให้น้ำหนักตกลงที่ส้นเท้า จะพบว่าขณะที่ลงน้ำหนักที่ส้นเท้า ปลายเท้าจะเปิดลอยขึ้นจากพื้นค่ะ จากนั้นค้างไว้ ห้า วินาที แล้วค่อยๆผ่อนลงดังเดิม ทำซ้ำทั้งหมด สิบ ครั้ง สาม เซต ท่าที่สิบ ลุกนั่งเก้าอี้ ท่านี้ให้ผู้สูงอายุนั่งเก้าอี้นะคะ โดยนั่งที่ริมๆเก้าอี้ เท้าวางราบไปกับพื้น ข้อเท้าอยู่หลังต่อข้อเข่าเล็กน้อย จากนั้นให้เอามือประสานที่หน้าอกนะคะ โน้มตัวไปข้างหน้า เกร็งท้อง แล้วก็เหยียดเข่าเหยียดสะโพกลุกขึ้นยืนค่ะ ตอนจะนั่งให้ทำเหมือนเดิม คือโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย เกร็งท้อง หย่อนก้นไปข้างหลังนะคะ แล้วค่อยนั่งลงที่เดิม ลุกนั่งทำทั้งหมด สิบ ครั้งค่ะ สาม เซต ท่าที่สิบเอ็ด เดินก้าวชิดไปทางด้านข้าง ท่านี้ให้ทุกท่านนะคะ ยืนตัวตรงเอามือเท้าสะเอว แต่ในคนที่เสี่ยงที่จะล้มมากๆเนาะ สามารถเดินโดยใช้ราวจับได้นะคะ หรือว่าจับพวกโต๊ะยาวก็ได้ขณะเดินเพื่อความปลอดภัย โดยที่เดินเนี่ยให้เดินก้าวชิดไปทางด้านข้างค่ะ สิบเก้า พอครบ สิบเก้า ก็เดินย้อนกลับมาทางเดินอีก สิบเก้า ทำทั้งหมด สิบ รอบค่ะ ท่าที่สิบสอง เดินต่อเท้า ท่านี้ให้ยืนตัวตรง ในคนที่ยังเดินไม่ค่อยมั่นคงนะคะ สามารถใช้ราวจับได้ขณะเดิน หรือว่ามีพวกโต๊ะยาวก็จับขณะเดินไปได้เพื่อความมั่นคงเพื่อความปลอดภัยเนาะ โดยลักษณะที่เดินนะคะ จะเป็นปลายเท้าต่อส้นเท้าดังในวิดีโอเลย เดินไปด้านหน้า สิบเก้า ค่ะ พอครบ สิบเก้า ให้หันหลังกลับนะคะ แล้วเดินมาทางเดิม ในลักษณะเดิมเลยอีก สิบเก้า ทำซ้ำแบบนี้นะคะ ทั้งหมด สิบ รอบท่าที่ สิบสาม ท่าเดินวนเป็นเลขแปด ท่านี้นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เดินวนเป็นรูปเลขแปดค่ะ ระยะทางกว้างๆเลยหรือประมาณ สาม เมตร ให้เดินวนซ้ำประมาณ สิบ รอบนะคะ ค่ะ สำหรับท่าออกกำลังกายป้องกันการหกล้มทั้งหมด สิบสาม ท่าก็ครบแล้วนะคะ ระหว่างออกกำลังกาย เราสามารถพักระหว่างเซตได้นะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที และถ้าหากว่าใครมีอาการวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนเหนื่อยหอบมากกว่าปกติ เหงื่อออกมากกว่าปกติ อ่า อันนี้ให้สังเกตดูเลยนะ ให้พักทันทีค่ะ และถ้าเกิดว่าพักแล้วอาการไม่ดีขึ้นให้รีบไปพบแพทย์เลยค่ะ